สวัสดีครับ ผมเบลอีสานบ้านครับ มื้อนี้ก็พามาหาโปเกมอนในป่าครับ โปเกมอนตั๊กแตน <laughs> มาหาตั๊กแตนครับ แก้มือครับ งวดก่อนมา
ตั๊กแตนโปรดทราบ
งวดก่อนมาได้น้อยกว่าหมู่ครับ
งวดนี้มาก็ได้น้อยกว่าหมู่
งวดนี้มาก็ได้น้อยกว่าหมู่ครับ หมานบ่ครับ ทางนั้น
แต่มาจากสวนนำเลย
โอ้โห <laughs> ตุนมาเด้อสัน ครับ เบิ่งของบ่าวโฟมอีสานบ้านดู ของทีมงานเฮาดู เอาไฟออก แยงไฟออก เออ โอ้ พอได้อยู่ครับ แต่ว่าของผมบ่มีหยัง มื้อนี้ มาถ่ายวิดีโอก่อน โอ้ย หม่นป่าหม่นดงอีหลีเฮา ลองติดตามเบิ่งครับว่ามื้อนี้สิได้บ่ แต่ว่ารู้สึกว่าหม่นคักอีหลีครับมื้อนี้ โอ้ย เออ หม่นคักหม่นเนี่ย นี่แหละแนวสิหาทางออกบ่พ้อ โอ้ สุดทางนี่
บ่แม่น บ่แม่น
ถอย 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 โอ้โห ผู้ใดว่าป่าหญ้าคาเอา
แสดงว่าหลง
ผู้ใดมันบอกทางวะ นี่ครับ ตัวละโลครับ ตั๊กแตน เต้นหนีซ้ำ ใช่ละ นี่ครับ โอ้ย มึงฮอยมันกินดูนี่ จนซอยเบิด แต่ว่าหังบ่มีโต ครับผม นกแฝดครับ แฝดสาม อยู่ครบเลยครับ ครอบครัว สวยแล้วครับตอนนี้ ปรากฏว่าหลงหมู่แล้วครับ หลงทางแล้ว ไสบูบัดนี้ทางออก มีแต่หม่นเข้ามาเรื่อย หม่นเข้ามาเรื่อย โอ้ ตั๊กแตนก็บ่ค่อยมีครับมื้อนี้ รู้สึกว่าสิมีคนมาไต่เอาแล้วครับ เอา ตั๊กแตนมาได้ก็เบิ่งขี้กะปอมมันนะครับ ครับ ขี้กะปอมน้อย โอ้ นี่ครับ บ่หลงแล้วครับ หาทางออกได้แล้ว โอ้ ตั๊กแตนก็พอได้จักหน้อยอยู่ครับ ลองติดตามครับว่ามื้อนี้สิได้พอทอดบ่ สิคุ้มค่าหม่นป่าหญ้าคาบ่
สงสัยว่ามัน
นี่ครับ กำลังเดินทาง เปลี่ยนแผนว่าสิลงทางใหม่ครับ บาดนี้
เจ้าเคยไปทางไหนแจ็คบ่ เดี๋ยวหั่นน่ะ เอ้า
มานำกันกับเซียนป๊อดครับ ลูกชายเซียนอุด เหยื่อปลากด ใส่มึงดู หมานคือ
โอ้ บ่หมาน บ่หมาน
โอ้ย บ่หมาน
จับบ่เป็นเนาะ
บ่ หาปลากดหาง่ายกว่านี้เห็นบ่
หาปลากดหาง่ายกว่านี้ เบิ่งอีสานบ้าน
<laughs> พอปานกันครับ พอปานกัน เบิ่งเจ้าของถิ่นมันเอาอยู่ผู้เดียวเลยวะ
เจ้าของที่ เจ้าของถิ่น
เจ้าของถิ่น
หมุนป่าไปจังซี่ เราอยู่ไสล่ะบัดนี้ ออกมาเด้อ
ตั๊กแตน
ย้ายสำนักงานแล้ว
ลงถ้ำบ่บัดนี้เฮา ไปครับ
ไปเฮาไปหาหม่องอื่น
ไปเบิ่งถ้ำ
หามีหลายว่าหั่น
ลองเบิ่งถ้ำครับ
โอ้ ผักไทยนี่ เอาไปอ่อมใส่ปลากดให้
มากับลูกชายเซียนอุดเหยื่อปลากดครับมื้อนี้ หากินเมื่อย โอ้ เมื่อยกว่าไปหาไต่ปลาหาใส่เบ็ดอีก หาตั๊กแตนนี่ โอ้
เคยมาไต่ อีสานบ้านๆ ว่าหลายหลายว่าซั่น
หลายหลาย
เพื่อนผมมา ผมเลยมา
ครับผม เปลี่ยนแผนครับ บาดนี้ลงหม่องถ้ำนะครับ ยศ ยศ เห็นแล้ว มึงอย่ามั่วบักโคมบักห่านี่ กูลงมาจะไปไทย โอ้โห
ชิบหายแล้วกู
ผมลังมาเอากล้องมาถ่ายไหม ครับ ใช่แล้วครับ
นี่ นี่
เนี่ย ง่ายแทนนะครับ
เอา ดีแล้ว กูถอดข้างหลังมัน
ตื่นไฟ
มาเบิ่งหม่องไม้ครับ เพิ่นมา พามา อีสานบ้านๆ พามา เที่ยวอีสานบ้าน
ๆ คุบปั๊บ บ่ทันซ้ำ โอ้ ทางนี้ส่งคือครับ จับเอา จับเอาอยู่ เอายังบุย
มันมาเทียบเอา นั่น นั่น ตัวนึงเจ้าๆ สองตัว
โอ้ย แมงยงโยครับรุ่นนี้
ตัวนี้กินน้ำบ่เป็นครับนี่
เสร็จแล้ว
อันนั้นแม่นตัวนี้คืออยู่นี่ นี่ อันนี้ตั๊กแตนอยู่นี่
แมงยงโยนี่
อันนี้แหม
ใส่ใกล้ๆ นี่ กินบ่ได้ ครับผม เห็นอีกตัวหนึ่งแล้วครับ รุ่นนี้ โอ้ย เขียวดีขนาดเลยครับ รุ่นนี้บิน เออ น้ำ โอ้ ได้ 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 โอ้ คุณครับ อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวจะพาออกมาเบิ่ง โอ้ นี่เลยครับ ยังอีกหนึ่งครับ ส่งคือแล้วครับทางนี้ เดี๋ยวผมทำเวลาในการเก็บก่อน มันสิบ่ทันหมู่
ใส่กับตำบักหุ่งบัดนี้แห้งจัง เริ่ม
โอ้ เบิ่งดู เอาเบิ่งดู นี่ถุงนะ
ถุงโชว์ดูดิ
ถุงมาโชว์ดู
เดี๋ยว จับ
โอ้ เป็นได้เซียนปลากดมาหาตั๊กแตน
บ่คือครับ
<laughs> ดี ตัวหนึ่ง
ปลากดง่ายกว่า แม่นอยู่ คืออยู่ สิได้กลับไปที่ปลากด
ครับ ตั๊กแตน
แต่ครับ
นี่
โอ้
กวนตีน หัว อิหยังวะ สิคุบเอาอยู่ โอ้
โอ้ ไปแล้วครับ
นิสัยอีหลีครับ
ไม่ใช่เอาไหม
นี่ครับ ย่างนำทางครับ บาดนี้สำบายกว่าย่างป่าหญ้าคาครับ โอ้ย
โอ้ ตัวน้อยแล้ว
ไม่ยังดำๆ น้ำมัน มันเสียติ มันเสียหลุดหมดติ
เสียยังสีดำครับ
ใช่แล้ว เสียดำ ไม่ยังวะ
ถุงขยะ
ถุงขยะ
เดินไปมองตัวนี้โค้งเลย
น้ำ ยามน้ำขึ้นติครับ
น้ำแก้วมันของมานี่นี่ มันเขาย่างอยู่เนี่ย เขาจอดมอเตอร์ไซค์นะ
ท่วมเบิด
ห้วย ต้องใส่ไปห้วยเลย นี่หน้าไอ้พินเลียแจ็คกันเนี่ย หน้านกกระเรียน ที่มันซื้อไว้ เดี๋ยวใส่มานำทางแล้วโค้ง ก็มันอย่างไร
ถุง
ถุงขยะ
ทานออกไปเจอถูกว่า น่าจะมาถึงกัน
ครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วครับ ตรวจสอบผลงาน โอ้โห โอ้ย บักนี่มันทำลายสถิติหมู่ตลอดเลย
ไม่ยังอยู่ตรงนี้
ครับ เอาแย่งไฟนี่มันปลอด เออ
มื้อนี้บ่หมานปานใดครับ
นี่ผู้บ่หมานเขาเอิ้น
โอ้
ย้อนพาอันขี่ช้าง
นี่ครับ สี่คน ใส่เบิ่งของเซียนอูดดู โอ้ย ไปหาสิทธิ์ปรากฏคือเก่าหั่นล่ะ
คืออยู่ หยังวะ
นี่ครับ ของผม
ไอ้ปอด ไอ้ปอดจุ่ม ไอ้ปอด
โอ้ พอได้ขัวอยู่ครับ พอได้ขัวอยู่ครับ โอ้ มัน มื้อนี้
ชัยภูมิ
กูไปนำดอกว่ามันอยู่ใกล้แถวบ้าน ชัยภูมิ
แลกกันบ่ถุงนี่
ผู้ใดโทรมาเนาะ
ฮะ
แลกกันบ่
100
<laughs>
สิไป
แลกกันบ่
สิไปซื้อช้างไว้จะจับตั๊กแตนมื้อหน้า
ครับผม สำหรับอีสานบ้านๆ ของเฮาก็ขอจบไว้ส่ำนี้ครับ สำหรับการพามาหาตั๊กแตน ครับผม ค่ำคืนนี้ก็ขอสวัสดีครับ